ที่คิทเช่นขอนำเสนอเมนูปลาส้มจากผลิตภัณฑ์OTOPจังหวัดยะลา วันนี้นะคะเราจะมีการทอดปลาส้ม ของ เอาของบาตูมัสก่อนแล้วกันนะคะ
조심하는데 또 티가 났나 봐.
ดูปลาแบบสดๆเลยวันนี้นะคะ เราจะมาโชว์ปลาสดๆไปเลย นี่มีกี่ตัวเนี่ยตัวนี้อันนี้มี4ตัวนะคะ โอเค
I can control.
นี่นะคะ เราก่อนที่เราทำเนี่ยเราจะต้องเตรียมพวกนี้ด้วย ก็จะมีอะไรบ้างคะหอมแดง ต้นหอมผักชีนะคะพริกซอย แล้วก็ ตัดกับความเค็มของปลาก็คือเจ้ามะนาวนั่นเองค่ะโอ้ยทั้งนี้ทั้ง
สวัส
ดีทุกคนที่เข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้เราจะมาโชว์ปลาส้ม ทอดปลาส้มโชว์กันเลยทีเดียวนะคะ สังเกตนะคะปลาส้มอันนี้คือของแบรนด์บาตูมัสนะคะทอดเนี่ยจะไม่มีอะไรกระเด็นกระเซ็นกระจาย
เดี๋ยวเราจะแพนกล้องมาทางนี้ต่ออีกรอบหนึ่งดีไหม หรือว่ายังไง
ได้
โอเค อ่ะ
เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่า เราไม่ได้ยินหรอกเสียงเราเพราะเราไม่
ใส่หน่อยให้มันไม่ติดกระทะนะคะ กำลังจะสุกแล้วเห็นไหม อ่ะ tie-in นิดนึงนะคะตอนนี้นะคะ
ก็ F เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวโชว์ใกล้ๆเลยเนี่ยปลา ทั้งตัวอย่างนี้เลยทุกคนดูเกรียมเกรียมกรอบๆกับปลาโฟกัสหน่อยตึ๊บ
ตอนนี้เราก็จะเสิร์ฟใส่จานแล้ว ปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทอดของคุณดาวอีก ยี่ห้ออีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นใช้เป็นปลาอะไรนะ อีกอย่างหนึ่งจะเป็นปลายี่สกนะคะทุกคน
นี่นะคะคือปลา จากแบรนด์บาตูมัสนะคะปลาส้ม บีบมะนาวด้วยนะคะ